แอ็คมันนะครับ โอ้โห รู้เรื่องครับ ดุกดุยไง อื้อหือ สนุกแบบนี้ต้องมาให้ได้ครับผม โดนแล้ว แสนโดนแล้ว แสนโดนแล้ว แสน อุ้ย ปลาโดดอยู่นู่นจะตายนะแสนทำไมวะ โอ้โห ปลากัดหรือปลาเกาะ นี่ครับ เหยื่อน้าแชมป์อยู่นี่นะครับ
มูฟเอ็กซ์สีดำ
ดูครับ โอ้โห โอ้ น่าจะเป็นเหยื่อขาดติดปากปลาอยู่นะครับ น้าแชมป์จะทำการช่วยเหลือนะครับ ปลาตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ น้าๆ นะครับ ที่ชื่นชอบในด้านกีฬาตกปลานะครับ วันนี้อยู่ที่บ่อสุรินทร์ฟิชชิ่งนะครับ บ่อสุรินทร์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เรามาตกกระพงชั้งออกกันนะครับ เป็นเจ้าแรกที่ทำกระพงตกเล่นนะครับ ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ น้าบอมครับผม น้าเปรมครับ โดนหลอกก็มาตีคอกชะโดครับผม <laughs> ส่วนนี้ครับ โปรญี่ปุ่นเปลี่ยนเป็นโปรจีนแล้วครับผม
โปรเวียดนามครับ
ส่วนนี้น้าแสนนะครับ คนเดิมครับ สายมึน <laughs> นี่ครับ ไม่เน้นปลาแต่เน้นฮาครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เฮียกันว่ากติกาทางบ่อมีอะไรบ้างครับ เฮียสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์กติกาบ่อกระพงชั้งออกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ค่าบริการก็มีอยู่ประมาณ 3 choice นะครับ choice แรกก็คือ 500 ออกฟรี 2 โล choice ที่ 2 ก็คือค่าตก 300 ออกฟรีโลหนึ่ง แล้วก็มาตกเล่นค่าตก 200 แต่ปลาไม่ให้เอาออก
ก็คือนักกีฬาก็ต้องช่วยกัน save อุปกรณ์ก็คือ save ปลาด้วย
ใช่ครับ ต้องบีบเงี่ยงนิดนึงครับ บีบเงี่ยงตะขออะครับ ตะขอปลาจะได้ไม่ช้ำมาก
โอเคนะครับ รับทราบนะครับ ใครสนใจก็มาได้ที่
บ่อสุรินทร์ฟิชชิ่งนะครับ
โอเคครับ นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับ บ่อสุรินทร์ฟิชชิ่งนะครับ ส่วนบ่อนี้คือบ่อข้างหน้านะครับ เป็นบ่อตกสวายนะครับ กับปลาบึกนะครับ ก็เป็นบ่อตกเล่นเหมือนกันนะครับ บรรยากาศก็มีซุ้มให้นั่งนะครับ อาหารก็สามารถสั่งได้นะครับ ดูครับ โปรแต่ละท่านนะครับ วันนี้ ระวังชนตอนะครับนะ
ชนแล้ว โอ้โห ชนเลย ชนเลย
นี่นะครับ เราเดินมาได้สักพักนะครับ ก็จะเจออีกบ่อนะครับ ส่วนบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อแข่งตกปลานิลนะครับ ส่วนบ่อนี้นะครับ ก็เป็นบ่อปลานิลเหมือนกันนะครับ จะจัดแข่งไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนบ่อกระพงอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ่อกระพงกันนะครับ ส่วนบ่อกระพงก็จะอยู่ไกลกว่าเขาหน่อยนะครับ ก็จะมีซุ้มกรรมการนะครับ แต่วันนี้ไม่มีจัดแข่งขันนะครับ ก็เราจะยึดซุ้มกรรมการเป็นที่พักของเรานะครับ นี่นะครับบ่อกระพงนะครับ มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะครับ Nope. <laughs> เอาละเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ โปรจีนเดินไปนู่นแล้วนะครับ โปรจีน ส่วนทางนี้ก็น้าเปรมน้าบอมน้าแสนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ โอ้โหน้าเปรมโดนแล้วนะครับ มาแล้ว กระพงนะครับโอ้โหโอ้โหปลาเก๋าด้วยนะเปรมตาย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 อย่างนี้ตายตายไปดูปลาน้าเปรมกันนะครับ ดูนะครับ สนุกเลยครับโอ้โหดูครับ โอ้โหไซเยอรมันไซเยอรมันนะครับน้าเปรมนะครับนะวิ่งไปเล่นตรงนู้นเลยวิ่งไปเล่นคนเดียวตรงนู้นเลย
ไม่น่าต้องไล่ผมด้วย
โอ้โหไซโตครับผม โดนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาน้าเปรมกันนะครับ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะครับ
กินจังหวะหยุดจริงด้วยพี่
ดูนะครับ ดูแอคคันนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้โหรู้เรื่องครับกัดผิวน้ำด้วยนะครับช็อตผิวน้ำเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันนะครับ มาแล้วครับผมกิปปง gripper อยู่ไหนเอ่ย
นะครับขอ gripper เลยครับน้าบอม
โอ้โหไซส์ใหญ่จริงๆครับตัวนี้
แคบโอ้นะครับเอาขึ้นเองเลยเหรอ
รีบขึ้นรีบปล่อยนะครับ
เดี๋ยวพูดลงเลยพี่
เบาเบาเบาโอ้โหดูไซส์ปลากันนะครับ เราต้องทำเวลานะครับ เราต้องทำเวลานะครับ เบาๆนะ save ปลาด้วย save ปลาด้วย เอาครับ จะปล่อยคืนนะครับ บ่อตกเล่นนะครับ ใครสนใจมาได้นะครับ บ่อสุรินทร์ฟิชชิ่งนะครับ
เอาเหี้ย
เฮ้ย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 
เกือบแล้วไหมล่ะ
ใจเย็นๆค่อยๆให้ปลามันพักตัว เรียบร้อยครับผม
โอเคครับ
โดนแล้วครับระบมโดนแล้วโอ้โห นี่ครับผมปลาอยู่นี่ โอ้โหสงสัยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นปลายางกันแล้วนะครับตอนนี้ ไปดูน้ำบอมกันครับ นี่ครับห่างหายไปนานครับน้ำบอมดุกดุยครับผม มาแล้วโอ้โห ดุกดุยไง สนุกแบบนี้ต้องมาให้ได้ครับผม จะเอาขึ้นยังไงครับ โอ้โห ไซดื้อนะครับไซดื้อ
กำลังแว้นครับผม
โอเคครับ ไซสวย ไซสวยไซจานนะครับผม
อุ้ยมิดคำเลยอะ
ยกซะงานนี้ เรียบร้อย นี่ครับผม นี่ครับตัวที่โดนเมื่อกี้นะครับ บ่อตกเล่นนะครับ ต้องทำเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้อง save ปลานะครับช่วยๆกันนะครับ จากโปรบอมนะครับ ตอนนี้กำลังทำการเอาเหยื่อออกจากปากปลานะครับ ปลาก็แรงดีนะครับปลาดิ้นดีเหลือเกินครับเอาเหยื่อก็ออกยากนะครับปลามันดิ้นนะครับ รู้สึกว่า
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่
รู้สึกว่าเรียบร้อยครับผมไปไปไปเร็วๆๆทำเวลาครับ นี่ครับเคยเห็นน้ำบอมวิ่งไหมครับ <laughs> ทำเวลาครับทำเวลาครับ ดูครับปลา
ให้มันกัดเหยื่อผมต่อเลยครับ
ปลด gripper จับปลาด้วย ดูว่ามันไปไหวไหมถ้ามันไปไหวก็ปล่อยถ้าไปไม่ไหวเราก็เก็บไว้ นี่ครับ ล้างหน้าปลาครับ น้าทำอะไรอ่ะ <laughs> ไหนลอง
ไหวไหม ไหวดิลูกตื่นเร็ว
ไหวไหม
หายใจดี
<laughs> ตัวนี้ ดูท่าน่าจะไม่ไหวนะครับ ไปเก็บ เลย ตัวนี้ไม่ไหวนะครับ อ่ะเก็บแล้วกันนะครับ ช่วยๆกันนะครับนักกีฬานะครับตัวไหนที่ ไปไหวเราก็ปล่อยนะครับตัวไหนไปไม่ไหวเราก็เก็บนะครับ นี่ครับผม ได้มาแล้วนะครับ1แต้มนะครับ <laughs> ตัวนี้รู้สึกว่าจะกินลึกนะครับ นี่ครับ ไปไม่ไหวครับ นอนถังแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม <laughs> เราไปแล้ว นี่ครับผมมาแล้วมาแล้ว โอ้โหปลาแรงดีด้วย อ่ะ เราตีด้วยแล้วกัน
ตัวนี้ดีมุมปาก
สวย กินเหยื่ออะไรครับนะ
ปลาย่างครับผม
สไนเปอร์ เรียบร้อยครับ นี่ครับดูนะผมก็ปล่อยนะครับ ไปแล้วครับผมโอ้โหวิ่งเป็นตุ๊ดไปเลยครับผม ช่วยๆกันนะครับ โอเค
อุ้ยนี่ไงเรา
โดนแล้วแสนโดนแล้วแสนโดนแล้ว แสนอุ้ยป่าโดดอยู่นู่นครับตายนะแสนทำไมวะ โอ้โห เรามาดูเหยื่อนะแสนกันนะครับ เรามาดูเหยื่อนะแสนกันนะครับ นี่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 ป่าอยู่นี่ครับ เรามาดูเหยื่อนะแสนกันนะครับทุกคนนะครับใช้หัวจิกเล็กๆนะครับปลายางน้อยๆนะครับ เน้นกันที่ฝีมือนะครับค่อยๆเคาะกันนะครับ มาดูเหยื่อนะแสนมาดูเหยื่อนะแสน ไม่ต้องพูดดูเหยื่อนะแสนกัน โอ้โห ปลากัดหรือปลาเกาะ น้ำบอกมันโดนจิก เดี๋ยวหลัง นี่ครับโอ้โหเหยื่อตัวเบลอโอ้โห นึกว่ากระพงปลาเช้าดูนะครับเหยื่อนะแสนนะครับ <laughs> ฝีมือจริง Nope. นะทำเวลานิดนึง
ไม้ตาย
ทำเวลานิดนึงเร็ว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  นี่ครับผมต้องเตรียมพร้อมนะครับ ต้อง save ปลานะครับ เอาเร็วเร็วเร็วไม่เอามือจับเลยมือจับปล่อยเลย นี่ครับแสนจะปล่อยปลานะครับ นี่ครับฟื้นแล้วครับไปแล้วครับ แข็งแรงดีนะครับว่ายไปเลย เอ้าน้าแสนโดน ไปดูปลาน้าแสนกัน ว่ามันใหญ่ขนาดไหน ฝั่งนู้นก็โดนนะครับน้าบอมนะครับแต่อยู่ไกลไปนะครับไม่ไหวจะเดินนะครับ
เริ่มเหนื่อย
<laughs> นี่ครับมาดูปลาน้าแสนกันนะครับ ให้ทายครับ ปลายางตัวใหญ่อยู่ดีเลย
ผมถือเหยื่อมาตัวเดียว
เฮ้ยใช่หรือเปล่ากัดง่ายอย่างเงี้ย ดูเรามาดูเหยื่อกันนะครับ โอ้ย
ขอคีบหน่อยครับ
คลิปอยู่ไหนครับ เร็วๆนะครับ
โยนให้หน่อยวะ เต็มโยนให้หน่อย
เอ้าทางนั้นขึ้นดีจังวะ ดูครับดูครับปลายางตัวใหญ่ๆนะครับ งานถนัดนะแสนนะครับ ทางนู้นนะ ทางนู้นนะแชมป์ก็โดนนะครับ โอ้โหกำลังอัดอยู่เลยครับน้าบอมก็กำลังทำการปล่อยปลานะครับ น้าแชมป์ก็อัดแล้วนะครับน้าแสนก็ปลดเหยื่อครับ
เดียวได้รอด
เอาละครับหลุดง่ายๆอย่างนี้ครับรอดแน่นอนครับ บีบเงี้ยงนะครับ ดูน้าแสนปล่อยปลานะครับ โอ้โหแข็งแรงดีครับโอ้โหไปแล้วครับผมเรียบร้อย
Run.
นี่ครับ แชมป์โดนนะครับ นี่ครับเหยื่อน้าแชมป์อยู่นี่นะครับ
นี่ค่ะ Move X สีดำแต่มันไปเกาะปลามา
ดูครับโอ้โหน่าจะเป็นเหยื่อขาดติดปากปลาอยู่นะครับ น้าแชมป์จะทำการช่วยเหลือนะครับปลาตัวนี้นะครับ ดูนะครับ
เก่าขึ้นเดี๋ยว
โอ้โห ยกแล้วครับผม นี่ครับโอ้โห
นี่เหยื่อ อันนี้เหยื่อผม
นี่เหยื่อน้าแชมป์นะครับ
นี่เหยื่อผม
อันนี้นะครับ <laughs> เหยื่อผู้ใดก็ไม่รู้ครับผม
ช่วย
โอ้โห
ปลดละกัน
ปลดแล้วนะครับ
ไม่ใช่
ดูนะแชมป์จะปล่อยปลานะครับ เอ้ย
ปล่อย
ปล่อยเลยก็ได้ โอ้เหนื่อยครับตากล้องวิ่งมาครับเหนื่อย
ไม่น่าวิ่งมาหรอก
โอ้โหแข็งแรงดีครับผมวะวะไปเลยครับ ลมมันแรง
อ๋อมันพากันไปรวมตัวอยู่ตรงนั้น
อายุด้วยนะ โอ้ยเป็นเลยแล้ว นั่นแสน ว่าเป็นกับพี่จริงๆแหละตอนนั้นปลาไม่กัดเลยไหม
ได้ยังไง
ก็ถ้าอยู่ตรงนั้นมันก็กัดพี่ไงอ๋อเหรอ
จังเลย
อื้อหือ
ใช่ไหมถ้าผมอยู่ตรงนั้นมันก็กัดผมไง
อุ้ย
ผมไม่อยู่ไง
อันนี้จิกนี่รู้สึกเลย โอ้ยโดนแล้วโอ้โห โอ้โห
ผมจะอัดเลย
อ่ะตัวแรกเหรอ
นะ
นะครับ
พันสายผมอะครับ
ใช่เหรอ
ใช่
ช่วยกันอัดช่วยกันอัด
เนี่ย
โอ้ยไปแล้วก็ไปแล้ว
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาละหลุดแล้วครับ ตัวที่10แล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบตกน้ำ โอ้ย ช็อตนี้ครับ โอ้ยเดี๋ยวขอขึ้นหน่อยครับ โอ้ย นี่ครับ สนุกเลยนะครับไซส์นี้ ตัวนี้ผมเก็บเลยนะ ปล่อยให้เขากระโดดไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับหมดแรงแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ย
ทำไมต้องมาขึ้นใกล้ผม
ดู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  โอ้โห
หมดกระปูนเลย
ลองดูนะครับว่าจะรอดหรือเปล่า ว่าเขาจะมีแรงไปต่อหรือเปล่า
ให้ถ่ายให้ป่ะ
โอ้โหไปแล้วครับ มีแรงนะครับ ไปแล้วครับ ข่าวว่าทางนั้นปลากัดดีครับ
ปลามา
ไปดีรออะไร นี่ครับผมโอ้โหนี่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 
เต็มคอกันแล้วนี่
นี่นี่ ได้แชมป์ของเรานะครับ
โอ้โหเจ็บแล้วครับตัวนี้ดูทรง
อือหือ
ต้องลองดูถ้าแข็งแรงก็ปล่อย
แล้วก็หวดไม้นี้ไปหลุมนะแชมป์เลยนะครับ
แต่ว่า เดืออยู่นะ ก็ดู
โอ้โห
ลองปล่อยดูนะ
ปล่อยไหม เดี๋ยวแชมป์ลองปล่อยอยู่นะครับถ้ารอดก็คือปล่อยนะครับ ถ้าดูอาการแล้วไม่ไหวก็จะเก็บนะครับ
เอ้ยอย่ากัดมือไว้ดิโอ้
เป็นไงนะ ไปแล้วครับผม
ไปแล้วพี่โอ
โอเคครับ เอ้าไอ้แชมป์ก็โดน
รู้แล้วรู้หลุมแล้วรู้หลุมแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> นี่ครับน้าแสนครับ จับปลาขึ้นได้ไหม ยกดิยกดิงานนี้ยกยก <laughs> ดูนะครับน้าแสนทำการปล่อยนะครับ ต้องสลัดนะครับสลัดนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะบอกว่าตกกูดีนักสาดน้ำใส่เลย นู่นครับน้าแชมป์โดนนะครับเคาะปักนะครับ เราไปดูน้าแชมป์กันนะครับ ตอนนี้ปลาเริ่มกัดแล้วนะครับวุ่นวายเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหปลาอยู่นี่อุ้ย ใส่ได้เลยเนี่ย
ปัก70 เซน
ฮะ70เลยเหรอ
7 เซน
นี่ครับ
มือเป็นรอยแล้วอ่ะ
ปักมันจริง
นี่ครับผม เย้มีอู้หูด้วยครับ อู้หูไก่ย่าง ทำการปล่อยนะครับ
ปลาแรงดีมากครับที่นี่
ปลาสวยด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับบ่อสุรินทร์ฟิชชิ่ง ปลาแรงดีจริง
บ่อสวยโอ้ยบ่อสวยปลาสวยด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ
ออกยังนะ
จับปุ๊บวิ่งปุ๊บเลยนะครับผมปลาแรงดีนะครับ นี่นะครับหลังจากตกเสร็จนะครับ ก็มานั่งพักอยู่ศาลานะครับ นี่ก็ ปลานะครับมา5คนก็5ตัวนะครับ ค่าคัน300 บาทเอาปลาออกได้หนึ่งตัวเอ็น1 โลนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บรรยากาศก็ร้อนแล้วนะครับ นี่ครับผม ก็เอาง่ายๆครับ น้าแชมป์อยู่ไหนเนี่ยน้าแชมป์ นี่ครับผม ก็เอาง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ